สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเกม Plants versus. Zombies สอง หรือว่าเกมพืชปะทะซอมบี้สองนะคะ อยากจะบอกว่าเกมนี้เอฟเฟกต์เสียงมันดังมากดูนะ เราลดจนขนาดนี้แล้วคืออย่างน้อยเราอยากให้เกมมันมีแบบมีเสียงเอฟเฟกต์นิดนึงอะ ดูขนาดนี้มันไม่รู้มันจะดังไหมลดไปเยอะมากมันยังดังอะไม่รู้จะทำยังไงแล้ว มันกลบเสียงพูดเราหมดเลยคือก่อนหน้านี้เราลองแบบอัดแล้วลองพูดดูอะมันกลบเสียงหมดเลยเว้ย เฮ้ยทำไงดีอะหวังว่าคลิปนี้คงจะแบบ ไม่มีปัญหานะ มันมีมิงด้วยมิงอะมันจะแพ้สองตัวนี้ต้องเอาสองตัวนี้ไป เพราะว่าการโจมตีไอ้มังกรนี้ระยะการโจมตีมันกว้าง ส่วนสายฟ้านี่ก็ มันเร็ว มิงมันวิ่งเร็วไง เอาอะไรไปอีกอะ ระเบิดแล้วกัน อันนี้ให้เก็บทานตะวัน สองพันห้าร้อย เลยนะ ก็เลยเอาสองหัวมา ไม่รู้ว่ามันจะชนะไหม ด่านนี้ มันไม่นับทานตะวันที่ร่วงมาจากฟ้าด้วย มันนับแต่อันนี้ โอ้โห เอางี้เลยเหรอ เพื่อน อืม ต้องสปลูกเป็นแบบ ฟันปลาแล้วอะ เพื่อให้มันมีแบบที่ให้กับพริก พริก พริกหวานนะ นั่นไง เร็วเกิน เร็วเกิน ทำไงดีอะ ทานตะวันมันแข็งไปแล้วอะ โอ้ย ไม่ได้เอาอันนั้นมาด้วย นั่น เฮ้ย ทำไงดี ละลายก่อนแล้วกัน คือมันต้อง ช้า ทานตะวันมันก็ช้า เนี่ยเนี่ยต้องเอาพริกมาวางแบบนี้ อืม มันจะได้ละลายน้ำแข็งให้ มาแล้วมิงเอ้ย ยังไม่ได้ปลูกสายฟ้าเลย ยังไม่ได้ปลูกตัวที่มันเป็นสายฟ้าเลย ทำไงดีอะ เฮ้ย เร็วหน่อยพวก เร็วหน่อย เอาพอมาแก้ขัดได้อยู่ใช่ไหม เฮ้ยมิงมันวิ่งเป็นสะ โอ้ย ทำไงดีเนี่ย เออ น่าจะปล่อยใส่ข้าวโพดแทนเนาะ ว้าย น่าจะเอาอันติให้ข้าวโพดเนาะ เพราะว่าข้าวโพดอย่างนั้นไง มันวิ่งไปแล้วอะ โอ้ย แกมันก็หินเกิน โอ้เยอะเกิน เยอะเกิน ไม่ไหว แบบนี้ไม่ไหว แพ้เนี่ย แบบนี้แพ้เลย แพ้แล้วแบบนี้น่ะ ต้องเอาตัวพืชที่มันมีความร้อนน่ะไปอยู่ใกล้ๆอะ ไม่งั้นไม่ได้อะไร แล้วดูเราปลูกดิ ปลูกแบบโลกมากเลย มิงน่ารำคาญกว่าไก่อีก นี่ก็กินจังเว้ย ไม่ ไม่ได้หัวร้อนนะ คือรู้สึกว่ามันยากเกิน เฮ้ยทานตะวันลืมเลย มันจะครบไหมเนี่ย อีก โอ้ ไม่ ไม่พอแน่เลย ซื้อเลยแล้วกัน พอให้มันชนะอะ ได้ไหม โอ้ย มันก็ไม่ให้หนอ ไม่ให้หนอ เงินฉัน ไม่ได้สนใจซอมบี้เลยตอนนี้ ถ้าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอ้ย ครบแล้ว ระเบิดมา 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 โอเค แล้วก็มังกร เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย ตรงที่ไม่ค่อยมีรถนี่ใส่ ใส่ยังไม่ยั้ง ต้องเต็มที่ โอเค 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 ได้แล้ว ได้แล้ว อือฮึ อือฮึ เรียบร้อย ไอ้นี่ ไอ้นี่เนี่ยมันอึดนะ ไอ้ตัวเนี้ย อึดมากเลย ระเบิดเลยไหม เอ้า ไม่ต้องละ เย้ ชนะแล้ว เสียเงินไปตั้งเยอะ เหลือสองพันแปด ได้เพิ่มมาอีก ไม่กี่บาทเอง ได้เลย ได้เงินมาหนึ่งร้อย แล้วก็ที่อัพเลเวลมาสาม อันนี้สี่ โห ดูจำนวนมัน จำนวนมันเยอะมาก เล่นอีกตาแล้วกัน ตานี้ไม่ต้องเลือกเองคือเกมมันจะเลือกให้ ต้นหอม ยิงแบบสองแบบเขาเรียกว่ายิงแบบอะไรนะ คือมันยิงเฉียงอะ ถ้าเข้ามาในช่องของมัน ปลูกไปยังไง ยิงไปเลย เอ้ย เอ้ย มันแรงอยู่นะตัวนี้นะ มันจะให้แค่นี้เหรอ ไม่ให้ตัวอื่นแล้วเหรอ แก ไม่ให้จริงดิ ก็คงงั้นแหละมั้ง ก็ปลูกไปเลยแล้วกัน อ๋อ มันให้ไอ้ไอ้นี่ด้วย หอม หอมหัวใหญ่ เอาไว้สตัน เดี๋ยวตอนนี้เพิ่งใช้ดีกว่า โห มาแล้วไม่ชอบแบบนี้เลย โอ้แต่แต่ดีนะที่มันโจมตีแรงอยู่อะ อันนี้ไงได้แล้ว มีตัวละลายน้ำแข็งแล้ว เอามาเยอะๆก็ดีนะพี่หยวง มันให้แต่อะไรนะ ให้แต่หอมหัวใหญ่อะ หยุดไอ้นี่ไว้ มันจะได้ไม่ดัน นี่แน่ เฮ้ย หยุดก่อน หยุดก่อน อย่าเพิ่ง ทำไมพริกไม่ค่อยมาเลย พริกหวานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเร็วกันเกินไปละ เดินเร็วกันเกินไปละ นี่มาพอดีเลย โอเค นี่ก็ขยันดันเยอะเกิน เอาแค่นี้ได้ไหม พอดีแล้วใช่ไหม หรือว่าต้องปลูกเพิ่ม เอาแค่นี้แหละ แล้วก็ปล่อยอันติเอา แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ด้วย ให้มันเป็นมุมในการกระจายความร้อน พวกพืชมันจะได้ไม่แข็ง แต่ว่าไอ้ตัวเล็กด่านนี้นะคิ้วมันตลกจังเลย <laughs> หน้ามันตลกอะ โอ้โห อันติไปเลย นี่ รอให้มันอยู่ในมุมก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยไอ้ไอ้เนี้ย นี่ เอามือใหญ่ ยิงไป ไม่ใช่ยิงไปสิ สตันไป โอเค สตันไป สตันไป เรียบร้อย ไม่ต้องปลูกเพิ่มแล้ว แค่นี้ก็เอาอยู่ อืม เอาอยู่ เอาอยู่ คอยสตันให้หัวน้ำแข็งไว้ เพราะว่าหัวน้ำแข็งมันอึดมากเลย ดูไอ้ตัวเล็กๆมันอยู่ในนั้นนะ <laughs> ตลกหน้ามันจัง อันติเลยละกัน เดินมาอีกสิ เออ ทีเดียว ล่วง อ่า โอเค สำหรับวันนี้เราก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ช่องปาท่องโก๋ด้วยนะครับ